สวัสดีครับผม สังคม ยอดนิยมครับ มื้อนี้ออกมาเบิ่งไฮ่มันครับพี่น้อง ได้กล้องสองตัวครับ <laughs> กล้องตัวหนึ่งถ่ายหน้าเจ้าของ กล้องตัวหนึ่งถ่ายไปข้างหน้าครับ ถ่ายเบิ่งไฮ่มันพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ไฮ่มันยามแลงๆ ครับ ประมาณ 4 โมง 4 โมงแลงเฮานี่เนาะ แดดกำลังแฮงครับ ไฮ่มันพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ กำลังออก กำลังเขียว ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่ง โอ้ย ไปฮอดพุ้นแล้วครับ ไปฮอด โอ้ย ไปไกลๆ พุ้นก็สิเป็นป่าบักนัด ยูคาลิปตัส <laughs> โอ้ย เบิ่งบรรยากาศครับ ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศยามแลงๆ ครับ 4 โมงแลง 4 โมงกว่าๆ เนาะ ครับ บรรยากาศกำลังดี หายใจโล่ง ถ่ายเบิ่งไฮ่มันครับ ไฮ่มัน พุ้นนะ ไฮ่มันวิถีคนบ้านเฮา บ่แม่นของผมเองดอกครับ นี่ก็ของป้าของลุงนั่นแหละ บ่มีเวียกบ่มีงานก็มาหาเฝ้า <laughs> ไฮ่มันให้เพิ่นนี่ล่ะนี่ <laughs> ครับ รอบๆ พุ้นนะ มีอยู่ 30-40 ไร่พุ้นละ ที่มันก็ได้พุ้น ปลูกยังบ่ทันแล้วพุ้น ทางพุ้น พู้น เป็นแถวไกลๆ จนติด ครับ ปีหนึ่งมันสิเฮ็ดสองเทื่อพุ้น มั้งสามเทื่อ 3-4 เดือน 5 เดือนนี่เพิ่นก็ถอนนี่ ถอนแล้วก็ปลูกต่อ ปลูกต่อ พี่น้อง นี่ล่ะไฮ่มัน <laughs> ใส่ละพุ้นละ กล้องตัวหนึ่งถ่ายไว้ข้างหลังเจ้าของน่ะ ใส่ละพุ้นน่ะ <laughs> โอ้ย เห็นเจ้าของบ่พุ้น <laughs> โอ้ย พุ้นน่ะ กล้องสองตัวพี่น้อง กล้องสองตัว พุ้นน่ะ เห็นแต่เงาเจ้าของแวบๆๆๆ อยู่ทางพุ้น <laughs> บรรยากาศดีครับ ยามแลงๆ สังคม ยอดนิยมกับผู้จั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง เนี่ย ถ่ายไปทางพุ้น ถ่ายให้เพิ่นเห็นหน้าในกล้องทางพุ้น ใส่ละ เห็นบ่ ได้เห็นบ่ เห็นกล้องแล้วหมุน ลองซูมเบิ่ง ซูม ซูมแฮงมันสิแตก ครับ นั่น <laughs> ครับ ตอนนี้ก็การงานก็น้อยครับ บ่ค่อยหลาย พุ้นน่ะ ไปปลายเดือนก็สิมีหลายงานอยู่ครับ พุ้นละฮอดเมษา ช่วงสงกรานต์ก็มีงานเข้ามาหลายครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อ ที่ยังจำหน้าตากันได้ สังคมยอดนิยม ผู้จั่งซี้ล่ะ <laughs> ครับ จั่งซี้ล่ะครับ ครับ คือเก่า คือเก่าครับพี่น้อง เจ้าของผลงานเพลง เจ็บทรมานเห็นแล้วอยากกอด เขยหัวหงอกเด้อ <laughs> จำกันได้บ่ <laughs> ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ ใส่กล้องสองตัว กล้องหนึ่งตั้งนิ่งไว้ ใส่ขาไว้ กล้องหนึ่งก็ใส่มือถือย่าง <laughs> ถ่ายไปข้างหน้าพุ้นน่ะ ถ่ายเบิ่งไฮ่มันนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่มีเวียกบ่มีงานนั่น หม่องนั้นก็เป็นสาครับ ไปย่างไปเบิ่งหม่องสานะ ครับ หม่องสา หม่องสานะ ลุงลาวก็เอาน้ำในนี่ล่ะขึ้นหด เอาปูเอาปลาอยู่นี่ล่ะกินซุมื้อครับ ตั้งแต่ก็ได้ปลาค่อตัวบักใหญ่ตัวละ 2-3 โลก็มี <laughs> ต้มสู่กันกิน บรรยากาศยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย บ่มีเวียกบ่มีงาน สังคมยอดนิยม ออกมาหาถ่ายคลิปเล่นๆ เบิ่งหน้าตาเจ้าของ ถ่ายเบิ่งไฮ่มัน กำลังเขียวครับ กำลังเขียวพุ้นน่ะ เขียวชอุ่มมันก็ได้พุ้นน่ะ ถ่ายไปไกลพุ้นก็เป็นป่าบักรด เอ้ย ป่าบักสับปะรด ป่าบักนัด ครับ ใส่กล้องสองโต <laughs> พุ้นน่ะ อุ้ย <laughs> ครับ ใส่กล้องสองโตนะ ครับ เอาส่ำนี้ก็แล้วกันครับ สังคมยอดนิยมเด้อ ตอนนี้ผู้ใดอยากฟังเพลงเก่าๆ สังคมยอดนิยมก็เข้ามาฟังทางยูทูบช่องสังคมยอดนิยมได้ครับ อัลบั้มใหม่ล่าสุด ใหม่ล่าสุดก็คืออ้ายคนบ่ใหญ่ครับ อ้ายคนบ่ใหญ่ อ้ายบักขามข้อเดียว ยังบ่ทันได้ถ่าย MV เป็นทางการครับ แต่ว่าแฟนก็ยังให้กำลังใจ ไปเล่นหม่องใดก็ร้องหน้าเวที แฟนๆ ก็ให้การตอบรับดีครับ อ้ายคนบ่ใหญ่บักขามข้อเดียว เดี๋ยวถ้ามีคนมาซอยจักหน่อยก็สิถ่ายเป็น MV ให้พ่อแม่น้องเขาเบิ่งอยู่ดอก แต่ว่าตอนนี้บ่มีหมู่ครับ อยู่ผู้เดียว เฮ็ดหยังก็เลยยากจักหน่อยครับ <laughs> สังคมยอดนิยม ครับ เอา ส่ำนี้ก็แล้วกันพี่น้อง